สวัสดีครับ อยู่กับรายการเย็นยามนี้ครับ มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบเช่น การแชร์ลูกโซ่ หลอกลงทุน หลอกขายออนไลน์ แอบอ้างเป็นคนรู้จัก หลอกให้ทำงานเสริม สร้างเว็บไซต์ปลอมครับ ลักษณะมิจฉาชีพที่ควรสังเกตนะครับ การขอข้อมูลส่วนตัว หลีกเลี่ยงการให้ข้อมูลส่วนตัว เช่น เลขบัตรประชาชน เลขหรือ โอ ที พี ครับ ข้อ สอง การแอบอ้างเป็นหน่วยงาน มิจฉาชีพมักแอบอ้างเป็นหน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยงานราชการหรือธนาคารเพื่อหลอกลวงครับ ควรตรวจสอบข้อมูลโดยตรงกับหน่วยงานนั้นๆผ่านช่องทางทางการครับ และวิธีป้องกันครับ
ครับส่วนวิธีป้องกันนะครับหนึ่งนะครับควรสงสัยทุกเบอร์ที่โทรเข้ามานะครับไม่ใช่เชื่อสิ่งที่เห็นเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่างที่สองนะครับตรวจสอบแหล่งที่มาและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลกับหน่วยงาน นะครับ สามนะครับอย่าคลิกลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์ที่เราไม่แน่ใจนะครับให้หลีกเลี่ยงการคลิกหรือดาวน์โหลดนะครับส่วนวิธีที่สี่นะครับตรวจสอบเครื่องหมายรับรองบนโซเชียลมีเดียนะครับให้ตรวจสอบเพจหรือบัญชีที่มีเครื่องหมายรับรองครับ
ครับ และสำหรับวันนี้รายการเย็นยามนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
ให้ข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขบัตรประชาชนเลขบัตรเครดิต หรือ โอ ที พี ครับ ข้อ สอง การแอบอ้างเป็นหน่วยงานมิจฉาชีพมักแอบอ้างเป็นหน่วยงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยงานราชการหรือธนาคารเพื่อหลอก ลวงครับ ควรตรวจสอบข้อมูลโดยตรงกับหน่วยงานนั้นๆผ่านช่องทางทางการ
ครับส่วนวิธีป้องกันนะครับหนึ่งนะครับควรสงสัยทุกเบอร์ที่โทรเข้ามานะครับไม่ใช่เชื่อสิ่งที่เห็นเพียงอย่างเดียวนะครับ